สิมาแตกเบิ่งอัน100ได้เท่าใดละ1,000ได้เท่าใดเดี๋ยวนี้
100ได้50
50นี่พี่น้อง50,000 50,000สมมุติใบ100ให้ปุ๊บแล้วสิเหลือบ่หรือว่าสิเบิดไล่เบิ่งดู
หนี้เท่าไหร่
นี่12,000
38เนาะ
เออนั่นแหละ
38
เป็นนี่
อืม
ไข่บิน
เฮ้ยพี่น้อง นี่ก็แม่นเงินใบ100 บาทที่บ่าวสมจิตมาซื้อ แต่ว่าเสี่ยงหนี้เพิ่นแล้วอยู่12เนาะ12,000ก็ยังเหลือทอนมาให้บ่าวสมจิตอีกเป็นปึกเลยพี่น้องนี่38,000
แม่พร
นี่ขนมเกี๊ยวกุ้งเอาสองถุงอ่ะสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคย ในยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะพี่น้องที่สมจิตสิมาใช้หนี้ที่กินก่อนเสียเอาเงินใบ100 บาทพี่น้อง เอามาใช้หนี้ในใบ100 บาทที่สมจิตเอามาแต่ไทยพุ่นแหละแล้วก็สิถามเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเนาะอยู่ร้านเล็กร้านน้อยอยู่บ้านบ่าวสมจิตนี่แหละว่าสิเท่าใดละเดี๋ยวนี้ฮะบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง
อย่าอะไรช่วย
เด้อพี่น้อง นี่ก็แม่นร้านค้าสมจิตก็ส่วนหลายก็มีแต่ตอนเช้าพี่น้องกลางคืนก็บ่ได้มาแวะเพิ่นมีขายลูกชิ้นนี่ได้ขายลูกชิ้นฮอทดอกแต่น่าจะปิดแล้วน่าจะเบิดแล้วบ่นางเบิดแล้วบ่ลูกชิ้น
มาแล้ว
ลูกชิ้นก็เบิดแล้วพี่น้องยังกินข้าวปุ้นเครื่องขายก็มีหลายอย่างอยู่ส่วนหลายก็นำมาแต่ไทยแล้วก็เวียดนามหาเลาะเบิ่งอาหารการกินก่อนอันนี้น่าจะเป็นขนมเด้อหัวเด้อนางเด้อขนมเป็นภาษาไทยพี่น้องเป็นภาษาไทยก็น่าจะมาส่งมาแต่ไทยเป็นขนมเกี๊ยวกุ้งนี่แชมพูก็เป็นซันซิลของไทยพี่น้องนี่ขนมก็ของมาแต่เวียดของมาแต่ไทยแน่แม้แต่ปลาร้าก็มาแต่ไทยมีไข่มีหยังหลายอย่างพี่น้องแม่ค้าเพิ่นก็ยังกินข้าวปุ้นอยู่ โอ้ ขนมพี่น้อง ขนมซื้อเอาบ่ หรือว่า
เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา ทอดแล้วใส่ถุงนี่บ่ ซื้อถุงมันมาใส่บ่ ถุงเท่าใดนี่
5,000
ถุง 5,000 แซ่บบ่ฮะ
แซ่บนะ
ຮັບປະກັນຄວາມແຊບເລີຍບໍ່?
เอามาเลย พ่อแม่หอยเติม
โอ้ กันให้กิ๊กเลย
อย่าเลย
ผู้สาวบ้านนอกพี่น้องเอ้ย จังซี่ละ อายฮอดก้อง
เสื้องาม
ผู้นี้ก็เคยไปไทยเด้เนาะ บ่นางเคยไปไทยบ่
ระวังนะ ปูนมัน
เอาแล้วก็ลุกมานะแม่
ลุกมาอีก
เออ
เปิดปุ้นอยู่ได้
ปอนอนแล้วผู้นั้น สบายดี นี่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวสมจิตก็ ใส่นี่ก็ได้ มื้อนี้
เชื่อดิ
ไทยบ่เป็น
หนีบใส่เลย
เชื่อดิ
นี่
เอาไปใช้
เออ
นี่ภาษาบ้านนอก อาชีพออกขนาดนี้
มื้อนี้บ่าวสมจิตก็มาหลิ้นเนาะ มาหลิ้นอยู่ฮ้านหลานสาว มาใช้หนี้พร้อมพี่น้อง สิเอาใบ 100 บาทนี่แหละ ใช้หนี้ ก็ถามหนี้มีหยังนี่ก็ เพิ่นว่ามีเงิน 10,000 เนาะ หนี้เป็น 12,000 รวมเบิดเป็น 12,000 แม่นบ่นาง
<laughs>
เป็น 12,000 แล้วสิเอาใบ 100 นี่ให้พี่น้อง ใบ 100 นี่ก็มาแต่ไทย แพง บ่อยากใช้พี่น้อง เพราะว่าอันใช้ไปก็มันสิหายาก อยู่ลาวก็มีส่วนหลายใบ 500 ใบ 1,000 มี ใบ 100 แล้วบ่ค่อยมี ก็สิมาแตกเบิ่ง อัน 100 ได้เท่าใด ละ 1,000 ได้เท่าใดเดี๋ยวนี้
100 ได้ 50
50 นี่พี่น้อง 50,000 50,000 สมมุติใบ 100 ให้ปุ๊บ แล้วสิเหลือบ่ หรือว่าสิเบิด ไล่เบิ่งดู
หนี้เท่าใด
หนี้ 12,000
38 เนาะ
เออ
38
ไก่บิน
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง แต่เก่ามีแต่ถ่ายภาพตอนเช้าตอนแลง หาอยู่หากิน มื้อนี้แหละมาใช้หนี้ เป็นลูกหนี้แหละมาพี่น้อง ดาวขนมให้หลาน ใบ 1,000 ก็ได้ มันจั่งหลาย หนึ่ง แลบเท่าใดนี่
แลบละ 10
แลบละ 10 บ่ เอานี่ก็ได้ เอาตัวนี้ก็ได้นาง เอาซะ เออ เอาซะ
เออ เฮ็ดแบบนั้นแหละ
เออ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ 8,000
นี่เป็น 5,000
แล้วก็ออก 2,000
แม่นบ่ จักมา 38
เอ้ย พี่น้อง นี่ก็แม่นเงินใบ 100 บาทที่บ่าวสมจิตมาซื้อ แต่ว่าเสี้ยงหนี้เพิ่นแล้วอยู่ 12 เนาะ 12,000 กะยังเหลือทอนมาให้บ่าวสมจิตอีกเป็นปึกเลยพี่น้อง นี่ 38,000 ก็ถือว่าเงินกีบก็ยังเฟ้อคือเก่า ยัง 1,000 500,000 คือเก่า เงินบาทก็ยังแข็งค่าคงตัวปกติเนาะ น้ำมันอยู่บ้านก็ลิตรเท่าใด ลิตรละ
ลิตรละ 25.
25 เนาะ 25 ก็ไล่เป็นเงินบาทก็ 50 บาทต่อลิตรนะเดี๋ยวนี้ ถือว่าใบ 100 บาทที่สมจิตมาจ่ายหนี้ แต่สมจิตได้เมือหลายกว่าเก่าพี่น้อง คุ้มบ่ <laughs> ก็ถือว่าส่ำนี้ละ นี่มื้อนี้ก็สำหรับน้องเพิ่นก็เคยไปไทยพี่น้อง เคยไปทำงานไทย สมจิตก็อยากสอบถามเพิ่นเลย บ่นางไปດົນปานใดละ ไปทำงานไทย
5 เดือน
5 เดือนบ่ ไปทำงานอยู่จังหวัดใด
จังหวัดจันทบุรี
อยู่จันทบุรีพี่น้อง เฮ็ดงานหยัง
ຮ້ານອາຫານ.
ຮ້ານອາຫານຈັນທະບູລີ 5 เดือนเนาะ ໄດ້ຢູ່ຕິເงิນ?
ໄດ້ຢູ່.
ນ້ອງເຂົາກໍໄປພີ່ນ້ອງ ໄປມາ ມາໄດ້ຈັກເດືອນລະ?
3.
3 เดือนแล้ว แต่ไทยมานี่ได้ 3 เดือนเนาะ ກໍບໍ່ຄິດຈະໄປອີກບໍ່?
ຢາກໄປຢູ່ ບໍ່ມີງານ.
<laughs> FC ຊອກຫາງານໃຫ້ແດ່ເດີ. <laughs> ຖືວ່າທັກທາຍນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເพิ่นກະເຮືອນໄກນີ້ ໄກໃນເຮືອນ ໄກຮ້ານນ້ອງສາວ ເພິ່ນກະມາແວ່ຫຼິ້ນແວ່ຫົວຕອນແລງ ແຕ່ສົມຈິດກະບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ເຂົ້າມາ ຢູ່ເຮືອນກະໄກເຕີບເນາະ ກະຜູ້ສາວກະຫຼາຍຢູ່ໃນບ້ານ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຢາກອາຍກ້ອງ ແຕ່ວ່າຜູ້ນີ້ກະເຄີຍໄປໄທມາ ກະເພິ່ນກະໃຈກ້າຢູ່ ເພິ່ນກະລົມກ້ອງນີ້ ມືກ້ອງແຮງເຕັກພີ່ນ້ອງ ແຮງງາມ ໄດ້ກໍໄດ້. <laughs>
ຈັກເພິ່ນວ່າ
ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຖືວ່າມານັ່ງຫຼິ້ນເຢັນ ກະທັກທາຍສະບາຍດີນ້ອງເພິ່ນ ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກະຂໍຂອບຄຸນເນາະ ຂໍຂອບໃຈເນາະ ທັງນ້ອງໆເພິ່ນທີ່ໃຫ້ການຮ່ວມມື ຫຼືວ່າຖ່າຍຄລິບໃນມື້ນີ້ ແລ້ວກະເພິ່ນກະຕ້ອນຮັບເປັນຢ່າງດີເນາະ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຍັງເສັງໜີ້ອັນ 12,000 ແລ້ວ ກໍຍັງເຫຼືອບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເງິນກີບ ໃບພັນ ອັນນີ້ມີໃບພັນ ໃບ 2,000 ນີ້ ກໍຖືວ່າຍັງໜັກໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບເงิນກີບ ກໍຍັງຖືວ່າກໍສູ້ຊົນໄປນີ້ແຫຼະ ຫາເບິ່ງນີ້ ຄິດຢາກໄປໄທຢູ່ແຫຼະ ກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ໄປກະທາງບ້ານກໍຢາກເຮັດວຽກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດວຽກເຮັດການຢູ່ ມີວຽກເຮັດງານທຳຢູ່ ແຕ່ວ່າພຸ້ນລະ ວ່າງວຽກເພິ່ນຈັ່ງຊິກັບໄປ. ສຸດທ້າຍກະຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ເບິດແລ້ວຫວາ?
พี่น้อง สมจิตกะ <laughs> สิกลับกะ ผู้อายก็อาย แต่อายกล้องก็ได้ พูดว่าอาย
บัดถ่ายรูปพุ้นนะ
บัดถ่ายรูป แอคนั้นแอคนี้ เงียบแล้ว เงียบสงัดละ ก็นอนหมดแล้ว ใส่นางเบิ่งเพียงน่ะ
<laughs>
เอาไหมนาง
เอาแม่พร
นี่ขนมเฮียวกุ้ง เอาสองถุง อ่ะ พอได้กินเด้อ สิกลับแล้วบัดนี้
ขอบใจ
กลับก่อนพี่น้อง ซื้อขนมให้น้องเขา สมจิตสิได้เมือแล้ว ดึกแล้ว